โอ้ปลา เดือมาแล้วครับวันนี้ผมจะไปดู วังน้ำจั้นนะครับซึ่งห่างจากตัว แม่น้ำสองสีจากร้านอาหารเนี่ยไปประมาณหนึ่งกิโลครึ่งด้วย ทางเรือครับผมเดี๋ยวเดินทางกันไป ตอนนี้ไต่ไทยเอาเรือมารับละสองลำ ลำหนึ่ง ไต่ไทยอีกลำหนึ่งอาจจะเป็น ไต่ปู ไต่จำเป็นครับวันนี้ หนึ่งลำคือไต่จำเป็นนะครับ คือถ้าใครไม่มั่นใจให้ไปลำใหญ่นะครับ
หมายถึงพ่วงกันไปอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ครับผมขับอีกลำหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันครับ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ว้ายบ่ไปน้ำเจ้าดอก
เคยขับแต่สปีดโบ๊ทนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลงเรือกันครับ
เคลียร์ลงโตกว่าเราเมื่อคืนนี่มาจากแบน
อยากไปอเมซอนน่ะ ไม่มีใครพาไป
ว่างอยู่จะไปโผล่ที่สนามบินมันไปยังไป
ไอ้ นั่งมาทางพี่นั่งมาทาง
เชิญครับเชิญครับลำใหญ่ครับ
เชิญค่ะ
ใครว่ายน้ำเป็นมาลำเล็กครับ
ใครว่ายน้ำเป็นไปลำเล็ก
ผมไปลำเล็กให้
ใช่ล่ะ ไม่จังไดล่ะ อาจารย์ หายออกหน่อย สอบทดสอบ ครับ เคยได้ขับสปีดโบ๊ทครับไม่เคยขับหางยาวครั้งแรก ครับ โอเคไหมครับเดี๋ยวเราเดินทางกันครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับลำนี้ นี่เป็นการเดินทาง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่ไม่ได้เข้าไป ดูวังน้ำจั้นนะครับ ไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านไปมันจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหน หรืออาจจะไม่เหลือสภาพเดิมไม่เห็น ครับ ตรงนี้จะเป็นเป็นหน้าผาเก่านะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นผา ผาหินทรายหินแดงอ่ะ ถ้าน้ำลงมันจะเห็นชันลงมาเลย สังเกตเห็นเฟิร์นเห็นอะไรไหมครับตรงนั้นอ่ะ คือชุ่มน้ำจากข้างบนละ มีเฟิร์นมีมอสข้างบน ผมจำจุดขึ้นไม่ได้จุดไหนไม่รู้แถวนี้แหละ มีสวนยางเข้ามาปลูกใหม่ โหดร้ายโหดร้าย เพราะตรงนี้เคยมันเป็นแหล่งชุ่มน้ำที่ ต้นมงต้นไม้ พื้นที่เคยขึ้นเยอะมากเลยแต่ตอนนี้มี ยางพาราขึ้นมาแทรกเยอะเหมือนกัน
เรา
ครับ น้ำมันเซาะลงมาเยอะ แต่ก่อนคนหาปลาเขาจะมาเอา น้ำไปกิน จากตรงนี้แหละ หาทางขึ้นเดิมไม่เจอ <laughs> ไม่ได้มานาน
น้ำจากมาพูนพูนพูนหัวโค้งพูน พูนไผ่ฮะ
บ่อนไหนที่มันเป็นห่วยอยู่เทิงๆ บ่อนพูดว่าแม่นบ่บ่อนหัวโค้ง สมัยก่อนมีต้นยางใหญ่
พูนแล้วหัวโค้ง
แล้วขึ้นไปแล้วมันเป็น ดงพักน้ำนะ เดี๋ยวมีน้ำจั่นไหลลงมาหนะน้ำหากไม่ แต่ก่อนเขาเอาไอ้
มันจั่นหลายมองอันน้ำจากคือน้ำจั่น อันน้ำจากอะไรนี่
น้ำจั่น
น้ำจากเป็นยังไง
ก็คือมันไหลมาครับ
โจกโจก
ครับแต่มันบ่โจกแล้วน้ำของตามมันขึ้นติด
อ่า
น้ำจากคือไหลแห้งกับน้ำจันครับน้ำจันคือไหลคอย
น้ำจั่นมันน้ำ
น้ำจากน้ำจันน้ำจ้อดิ
ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อน ในช่วงระยะเวลาเดียวกันเนี่ย อันนี้ถือว่าระดับน้ำปกติไหม
ไม่ไม่
ต่ำกว่าเยอะครับ
ต่ำกว่า
ปีปีสองพันสิบแปดเนี่ย คือน้ำขึ้นสูง จากที่เรานั่งเมื่อคืนน่ะ ลงไปแค่สองเมตรเอง นั่นคือน้ำสูงสุด น้ำท่วม วิกฤตวิกฤตน้ำท่วมด้วย
นี่ครับแนวมันแนวน้ำ
แต่ถ้าปกติแล้วมันมันควรจะต่ำกว่าที่เรานั่งเมื่อคืนน่ะประมาณสี่เมตร หน้าเนี้ย มันควรจะเป็นน้ำหลาก ช่วงระดับเนี้ยมันควรจะเป็น บุญเดือนหกละบุญบั้งไฟอ่ะสิบห้าข้ามเดือนหกระดับน้ำเท่านี้ ชาวบ้านหาปลาอีกกับเนี่ย จะหาช่วงบุญเดือนหก เนี่ยระดับน้ำจะเท่านี้
เข้าร่ม
ไปไปดูน้ำจั่นตรงนั้นแหละ อ้าวสตาร์ทไงวะเนี่ย <laughs> ไตจำเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวหาทางขึ้นแป๊บนึงครับ ขึ้นตรงไหน
ก็ชักเลยแบบแบบ
เนี่ยตอนนี้ครับที่เป็นน้ำไม่คืออย่างมันบ่ไหลคือตอนที่มัน
เดี๋ยวผมขึ้นข้างหน้านี่แหละ
เราคือเรื่องบ่ครับพออีกห้าปีอาจจะขึ้นได้บ่ครับ
โอ้บ่ได้มาเช้าปีเลย
คนท้าเป็นวิ่งคุณ
ต้องขึ้นมื้อนี้แล้วขั้นอีกห้าปีอาจจะขึ้น
บ่โมเมนต์อยู่นี่บ่
มันขึ้นบ่ได้แล้วน้ำจันทร์อันนี้น้ำจากน้ำจันทร์มันปิดแล้วทางบ่มี
วังน้ำจันรีสอร์ทอยู่ในแถวนี่โมเมนต์บ่ โอ้ย เราเข้ามาทำไมกันเนี่ย โอ้ย ไก่มือใหม่สมัครเล่น ไปขับแต่สปีดโบ๊ท ครั้งแรกเลยเนี่ย <laughs> ขางยาก โอ้ย ตกเหือเด้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ วันไหนวันไหน โอ้ย ตึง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 ฮะ โอ้ยพอดีละเซียว มีจริงครับมีจริง
ไปครับไปเลยครับ
ไปน้ำกันนี่นะไป
ขอเรือขอเรือ
มันสั้นว่ะ สั้นขนาด มีทางขึ้นไหมวะ ครับ ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอย ใครแน่ ใครแน่ภาษาลาวเนี่ยแปลว่าค่อยยังชั่วหน่อย ใครแน่นะ รอดตายแล้ว
เมื่อวานบอกว่ามันมีทางรถขึ้นยังไงคะมันเข้าได้ถึงไหนคะ
คนละทางกันอันนั้นอันนั้นทางไป
คนละทาง
ไป
ไทย
งาน
ทางรถมันเข่าวันไหนทางรถ
สวนอาจารย์ เดี๋ยวก็ถามให้สักหน่อย มันมีบ่น้ำจันมันไปเบิด
มีมี นี่อ้อยสามสวนนี่เครือเถานี่
สิบเอ็ดโมง
สมุนไพร เห็นไหมรู้จักไหม ใบ หนึ่งสองสามสี่
เรานัดนัดรถกี่โมงอะพี่
สี่แฉก
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เจ็ด
นี่มันสิบโมงกว่าแล้วนะ
ใบสี่แฉก เป็นเถา
กลับก็ได้ครับ
กลับเลย ผิดหวัง
สมหวังผิดหวังปนกันไปครับ
จุดก่อสร้างสะพานข้ามลำแม่น้ำสงคราม ตำแหน่งตำบลชัยบุรีครับ ถึงแล้วปลอดภัยทุกท่านครับ
บทสรุปก็คือวังน้ำจั้นได้ แปรสภาพจากป่าชุ่มน้ำนะครับ กลายเป็น สวนยางพาราไปหมดแล้วครับ นี้ผมหาทางขึ้นไม่ได้ แล้วก็ คาดว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาคง เปลี่ยนแปลงสภาพ ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ก็เสียดายมากครับ ธรรมชาติตรงนี้ เสียดายจริงๆ รอบหน้าผมจะเดินขึ้นไปสำรวจข้างบนที่ว่าเป็นตำแหน่งของวังน้ำจั้นอีกทีนะครับ ยังไงติดตามชมกันอีกทีครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ
ว้ายบักเอแม่งโทรตาม